ครับ เช้าเหลือเกินนะฮะไม่แน่ใจว่าคนอื่นมากันหรือยังนะครับตอนนี้ เราถ่ายกันตั้งแต่ยังอยู่ในรถเลยนะ ทางทีมงานบอกว่าให้เก็บทุกเม็ดนะครับเรากำลังดูกันว่าเราจำเป็นต้องเก็บทุกเม็ดหรือเปล่าเดี๋ยวกำลังว่าจะไปเข้าห้องน้ำสักนิดหนึ่งเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะ ต้องถ่ายด้วยหรือเปล่านะ ตอนนี้เราอยู่ที่บล็อก 28 นะครับมาจอดรถนิดหนึ่งเดี๋ยววันนี้เรานัดเพื่อนไว้เดี๋ยวเราไปด้วยกันเนาะ โหของกินเยอะมาก ถ่ายติดคนเต็มไปหมด แต่ต้องเดินออกมานิดนึงนะฮะ โอเค เดี๋ยวไว้ตอนท้ายเดี๋ยวเรากลับมาดูตรงนี้กันใหม่ดีกว่าเนาะ ของกินเต็มเลย ข้ามถนนโดยที่รถไม่ชนนะครับ
ก็ถ่ายกับหมอจอน
มาถึงแล้วนี่เจอมาน่งแล้ว <laughs> มีการยกมือไหว้ด้วยเหรอเคยมาที่นี่มาก่อนไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ
เคยมา เนี่ยมาครั้งแรกเหมือนกันโซนส่วนใหญ่จะอยู่แต่โซนตรงนู้น
แต่ว่าสวยดี
เนาะ นี่ครับเราอยู่ที่สวน อุทยานร้อยปี อุทยานร้อยปีจุฬานะครับสวยงามใหญ่โตเป็นแบบว่าพื้นที่สีเขียวกลางเมืองเนาะสุดยอดเลย นะฮะ นี่เราแพนดู รอบๆสวยงาม โดยไม่ติดคน จริงๆบางครั้งการ มา ย่าน อะไรที่แบบพื้นที่สีเขียวบ้างเนาะเราอยู่ในเมืองมันก็เห็นแต่ตึกเนาะการมาเห็นพื้นที่สีเขียวบ้างมันทำให้ชุ่มชื่นหัวใจได้ดีเหมือนกันเนาะ จริงๆฟังก์ชันของสวนสาธารณะมันก็จะต้องมีพวกอย่างนี้แหละพื้นที่สีเขียวใช่ไหมแล้วก็ อันนี้พูดเหมือนเป็นสถาปนิกแล้วไม่ใช่นะ เอาแค่คนที่ใช้สวนสาธารณะบ่อยๆมันต้องมีห้องน้ำมันต้องมีพื้นที่ที่คนสามารถที่จะมาใช้ร่วมกันได้ไทกงไทเก๊กโยคะอะไรพวกนี้ ครับ เนาะแล้วก็อาจจะมี area ที่อาจจะเช่าพื้นที่ทำเป็น center อะไรบางอย่างได้อย่างเงี้ย และ239ในวันนี้ครับทุกคนครับวันนี้เป็นบล็อกที่เราจะมา สัมภาษณ์ไม่ใช่สัมภาษณ์สิเราจะมาคุยกับน้องรักคนหนึ่งครับผมเป็นน้องชื่อน้องจอนนี่เป็นฝรั่งหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือเป็นแค่ชื่อในวงการก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเราให้น้อง รออยู่ตรงนี้เราเอาน้องมาตั้งไว้ตรงนี้ <laughs> สวัสดีครับน้องจอนนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตา
ขอบคุณมากเลยที่มาวันนี้
ขอบคุณครับ
นะครับจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าน้องจอนนี่ที่แบบมีสปิริตมากเรานัดน้องมาวันนี้เราอยากจะมาคุยเพราะวันนี้เป็นบล็อกแรกของเราใช่ไหมปรากฏว่าน้องบอกว่าขามีปัญหานิดนึงก็ตอนแรกผมก็บอกเอ้ยไปจัดการให้เรียบร้อยก่อนน้องอยากจะมา
ครับ ครับใช่ครับ
โอเคครับผมก็แนะนำตัวนิดนึงน้องจอนนี่คือใครยังไงบ้างทำอะไรอยู่
ชื่อชนาธิปครับจอนนี่ก็ตอนนี้เป็นจิตแพทย์ทั่วไปดูแลกลุ่มผู้ใหญ่เป็นหลักครับผม
ครับ ครับผมความตั้งใจวันนี้ครับทุกคนครับเราจะ พาน้องจอนนี่มาคุยกันแบบสบายๆโดยที่เราจะไม่ได้มีเรื่องของวิชาการอะไรมากมายนะเราจะอยากมาทำความรู้จักกับคนคนหนึ่งว่าคนคนหนึ่งเขามีเรื่องราวยังไงบ้างที่เขามาถึงจุดนี้แล้วมาเป็นจิตแพทย์หนุ่มหล่อในวันนี้ผ่านอะไรมาบ้างนะครับ
ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงคนเราคนหนึ่งอ่ะทำไมถึงอยากเรียนจิตแพทย์นะ
อยากเรียนจิตแพทย์มันอาจจะเริ่มจากตอนที่แบบตัดสินใจเรียนหมออะไรอย่างนี้ก่อนนะครับพี่ตา
ครับ
ก็ตอนนั้นแค่รู้สึกว่าตัวเองแบบชอบเรียนหนังสือแบบมีความสุขเวลาแบบต้องมีสมาธิต้องโฟกัส
คนเรามันมีความสุขเวลาเรียนหนังสือได้ด้วยเหรอ
ผม
พี่นี่ทุกข์มากเลยนะ
สำหรับผมมันมีความสุขตรงที่แบบเหมือนเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างแล้วมัน accomplish แบบมันสำเร็จไปทีละอันอย่างเงี้ยครับพี่ตาซึ่งก็ไม่ได้ต้องไกลอาจจะแค่แบบ เรียนคาบนึงแล้วแบบตั้งใจเรียนสุดท้ายมันก็เหมือนได้รางวัลกับตัวเองนิดนึงแล้วคือผมว่าผมมี trait ตรงนี้อยู่ในตัวครับคือผมเรียนสายวิทย์ แล้วผมชอบอะไรที่มันไปทางแบบชีวะมากกว่าพวกแบบที่มัน <laughs> physical มากๆใช่ใช่ครับ
คำนวณเยอะๆครับครับ
อืม
ก็เลยมีความชื่นชอบว่าทางสายทางการแพทย์สายทางชีววิทยา
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เรียนแล้วก็สอบมาเรื่อยๆครับผม
ใช่ใช่ครับ อืม
ของแพทย์เนี่ยก็คือเราก็จะเรียน6ปีใช่ไหมแพทย์ไทยหลังจากนั้นก็อาจจะใช้ทุนแล้วเราก็อาจจะเรียนเฉพาะทาง
6 ปีใช่ครับ ครับ
ก็เป็นจิตแพทย์
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วทำไมไอ้ตอนที่เลือกเนี่ยมันอะไรมันมาดลใจ ว่าเอ๊ะเราควรที่จะเรียนจิตแพทย์เนี่ย
อ๋อ คือผมว่าอันเนี้ยตอบยากมากเลยครับพี่ตาผมพยายามตอบกับตัวเองเหมือนกันแต่ เหตุผลมันมีอยู่แค่แบบผมรู้สึกชอบแล้วแบบเวลาได้อยู่กับเรื่องเนี้ยมันสนุก ใช่ครับสำหรับผมอันเนี้ยมันเป็นเหตุผลที่มันแบบดึงดูดมากที่สุดแล้ว แล้วคือตัวผมเองรู้สึกว่าปัญหาทางสุขภาพจิตมันสำคัญนะครับคือมันมี Impact เยอะไม่ว่าจะแบบมันเกิดได้กับใครก็ตามเลยแบบว่าเศรษฐฐานะอะไรอยู่ในวิชาชีพอะไรบทบาทอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เรา แล้วบางทีปัญหาเหล่านี้มันแบบมันไม่สปอตไลท์มันไม่ได้ไปส่องอะพี่ตามันสปอตไลท์มันจะแบบหักหนีใช่ไหมครับตรงนี้มันเพิ่มคุณค่าเพิ่มน้ำหนักให้ผมว่าแบบโอเคสิ่งที่ผมชอบมันน่าจะมี benefit กับคนอื่นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือมันคงไม่ใช่ว่าเราสนใจในชีววิทยาเราสนใจในตัวแบบสมองการทำงานสมองอย่างเดียวแต่ว่ามันมีเรื่องของการได้ช่วยคนการทำความเข้าใจคนแล้วช่วยคนในกลุ่มคนที่อาจจะไม่ได้รับสปอตไลท์หรือว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือมากนัก
ใช่ครับ
อ๋อ ตายแล้วเป็นคนดีจังเลยอ่ะ <laughs> ทีนี้พอมาเรียนสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยยังชอบอยู่ไหม
ชอบครับพี่ตาอันนี้เป็นหลายๆ decision ในชีวิตเราอาจจะแบบไม่แน่ใจว่าที่เราตัดสินใจมันเอ้ยมันโอเคเปล่าแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมแบบมั่นใจมากๆว่าผมตัดสินใจถูกตั้งแต่แบบ วันที่เข้าไปเรียนจนวันนี้ที่ทำงานมาแล้วหลายปีก็ยังรู้สึกว่าแบบ มองไม่เห็นว่าตัวเองจะไปทำอย่างอื่นอะไรครับ
อืมครับเพราะจริงๆบางคนเนี่ยตอนที่เรียนอยู่แล้วก็อยากจะทำบางอย่างอยากจะเรียนบางอย่างทีนี้พอได้มาทำจริงๆแล้วเนี่ยบางทีก็เปลี่ยนใจเหมือนกันนะเพราะรู้สึกว่าเอ้ยพอมาทำจริงๆแล้วอะไรหลายอย่างมันเปลี่ยนไป
อือฮึ
factor ต่างๆมันไม่เหมือนเดิมทำให้ไม่ชอบแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
มีสักครั้งหนึ่งไหมที่รู้สึกว่าเอ๊ะฉันอยู่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่า
มันก็มีวันที่แบบเหนื่อยมากๆครับพี่ตาวันที่รู้สึกว่าแบบเอ้ยทุกอย่างมันแบบท่วมไปหมดเลยไม่รู้จะ manage ยังไงก็ทำเต็มที่แล้วแต่ว่าด้วยข้อจำกัดต่างๆมันก็ได้ประมาณเท่านี้อย่างเงี้ยครับ สิ่งที่ช่วยให้ผมผ่าน
เออ
สิ่งเหล่านั้นไปได้คือเหมือนกับเราต้องมองว่าอะไรที่มันสำคัญที่สุดของเราอะครับที่มันเหมือนเป็นคุณค่าเป็น
อ่า
value ของเราอะครับเราเอาสิ่งนั้นเหมือนเป็นเข็มทิศ
อ่า อ่า
ว่าโอเคเราต้องการที่จะไปทิศทางนั้นใช่ไหมตอนนี้เราไปทิศทางนั้นอยู่ใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าระหว่างทางโอเคมันอาจจะมีอุปสรรคถนนมันอาจจะแบบขรุขระมีทางขึ้นทางลงบ้างแต่ว่าโอเค มันเป็นสิ่งที่เราต้องแลกมาเพื่อให้เราได้ทำสิ่งนั้นอย่างเงี้ยครับ
อ่า ถ้างั้นคุณค่าคืออะไรอ่ะคุณค่าของสิ่งที่ทำอยู่คืออะไร
อาจจะพูดออกมาเป็นคำได้ยากแต่มันเป็นแบบผมเข้าใจว่าพี่ตาน่าจะมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันมันเป็นความสุขเล็กๆที่แบบสมมติเวลาตรวจ OPD เสร็จอย่างเงี้ยครับแล้วมันรู้สึกว่าแบบ
ครับ สมมติ OPD โอ้เป็น10 20คนเยอะเต็มไปหมดเหนื่อยมากเนี่ยแต่มันคงต้องมีอะไรบางอย่างในตัวเราเนาะที่มันทำให้เราไปต่อได้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันยังมีประโยชน์มันยังอะไรบางอย่างอยู่อะ
ใช่ ใช่มัน ใช่ ใช่ใช่มันรู้สึกแบบโอเคเราได้ช่วยเขาเราได้เห็นว่าตัวเองมีประโยชน์
ครับ
อย่างเงี้ยครับ อืม
ครับของพี่เนี่ยถ้าแชร์นิดนึงของพี่เนี่ยอย่างหนึ่งที่ทำให้อยากมาเรียนตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่ จิตเวชมันเป็นสาขาที่บางครั้งคนเรียนไม่ค่อยเยอะ
ครับ
หลังๆรุ่นหลังๆน่าจะคนเรียนเยอะขึ้นแล้วไหม
ใช่ใช่ครับ
เออนะฮะแต่ว่าแรกๆเนี่ย คนเรียนไม่ค่อยเยอะมาก
อืม
แล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นสาขาที่ ทุกๆเคสที่เข้ามามันคือเรื่องท้าทายคือเรื่องใหม่เนาะ
อืม ใช่ใช่ครับ
แล้วมันไม่ซ้ำอ่ะมันไม่เหมือนเราตรวจคนไข้
ใช่
diarrhea ท้องเสียมา
ใช่ใช่
คนไข้น้ำมูกไหลมาบางทีมันก็ซ้ำๆเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ที่บางทีมันมีเรื่องราวมีอะไรบางอย่างที่มันน่าสนใจ
อืม
ในแต่ละวันก็จะน่าสนใจประมาณสักครึ่งวันพออีกครึ่งวันหลังสัก10คนหลังก็จะเริ่มแบบ
อืม
เริ่มเหนื่อยละ
<chuckles>
แต่ถ้าเกิดเรายังยึดโยงอยู่กับไอ้คุณค่าบางอย่างที่มันทำให้เรายังทำอยู่ทุกวันนี้มันก็ทำให้เราไปต่อได้
ใช่ครับอืม
ครับเล่าเจอร์นี่นิดนึงหลายๆคนยังไม่ทราบจิตแพทย์เนี่ยเราเรียน6ปี
ครับ
ชีวิตน้องจอนนี่ทำอะไรมาบ้างหลัง6ปี ใช้ทุนไหมฮะ
หลัง6 ปีใช้ทุนอยู่ปีหนึ่งครับพี่ตะไปอยู่ที่จังหวัดหนึ่งในภาคอีสานครับก็โรงพยาบาลใหญ่แบบ1,500
ครับ
เตียงอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
อืมอืมอืม
ใช่แล้วก็พอใช้ทุนครบก็กลับมาเรียนต่อ
อืม
ครับแล้วก็มีกลับไปทำงานที่ภาคอีสานต่อ
อืม
ครับผม
ครับครับโดยมากก็จะเป็นลักษณะนั้นคือว่าการเรียนแพทย์มันก็จะมีส่วนหนึ่งแล้วแต่ต้นสังกัดเราคือใคร
ใช่ใช่ใช่ครับ
เราก็จะไปตามต้นสังกัดของเราประมาณนั้น
ใช่ใช่ครับ
ครับผมทุกวันนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่งเป็นอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์นะครับอย่างนี้นะฮะ ครับผมในอนาคตมองตัวเองไว้ยังไงบ้างเนี่ย
ในอนาคต
สนใจทางด้านไหนอยากจะทำอะไรเพิ่มเติม
สิ่งที่ผมรู้สึกสนุกคือจิตเวชผมก็สนุกอะครับแต่ว่ามันก็จะมีอีก
อ่า
feel นึงที่ผมรู้สึกสนุกมากขึ้นไปอีกคือคนไข้จิตเวชเราหลายหลายกลุ่มพอทำงานไปเรื่อยๆเราจะเริ่มเห็นว่าแบบบางคนไม่ว่าเราจะให้การรักษาทั้งแบบจิตบำบัดคู่กับยาเข้มข้นมากแค่ไหนก็ตามแต่ว่าคนไข้กลุ่มหนึ่งไม่หายสนิทอะครับ
อืม อ่าอ่า
อย่างเช่นเขาอาจจะยังมีแบบหูแว่วหลงเหลืออาจจะยังมีอาการหลงผิดหลงเหลืออย่างเงี้ยใช่ซึ่งตัวเลขพวกนี้มันเยอะเหมือนกันแบบ1 ใน 3อะไรอย่างเงี้ยเลยครับผมอยากช่วยให้คนไข้กลุ่มนี้เขาแบบ ได้กลับมาเข้าไปอยู่ในสังคมตามปกติเหมือนเดิมซึ่งสิ่งที่ผม สนใจมันก็จะเป็นการที่เราจะทำยังไงในกลุ่มคนไข้ที่แบบ ดื้อต่อการรักษาปกติ
อ่าอ่า ครับ
ว่าเราจะช่วยเขายังไงซึ่งมันก็จะมีเดี๋ยวนี้ก็จะมีเทคนิคหลายๆอย่างที่เราช่วยเขาได้ครับพี่ตาไม่ว่าจะแบบใช้ไฟฟ้ากระตุ้นใช้แม่เหล็กกระตุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
อืม
จริงๆการรักษาไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าวิตกกังวลหรือโรคอะไรทางจิตเวชเนี่ยหลักๆมันเป็นยาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ครับ
แต่ว่าทีนี้หลังๆมันก็จะมีการรักษาที่หลากหลายมากขึ้น
ใช่ใช่ครับ
มีเครื่องมือต่างๆที่มากขึ้นเหมือนกับว่าความเข้าใจในตัวโรคของวงการวิทยาศาสตร์เรามันเยอะขึ้นนะน้องจอนนี่ก็สนใจกลุ่มเคสกลุ่มที่แบบยากๆแบบเนี้ย
ใช่ครับ คือด้วยความที่เราถ้าเราเข้าใจกลุ่มนี้เราเข้าใจว่าไอ้วิธีการรักษาใหม่ๆพวกนี้มันช่วยเขาได้ยังไงมันจะกลายเป็นเราเข้าใจตัวโรคมากขึ้นไปด้วยครับพี่ตา
อ๋อ
ใช่
ครับครับแสดงว่าเป็นคนที่แบบสู้งานหนักไม่กลัว
<laughs> ก็ ผมว่าผมสู้ครับ
เผื่อผู้บริหารโรงพยาบาลฟังอยู่
<laughs> ผมว่าผมสู้ครับผมไม่ยอมแพ้
อ่าอ่า ครับครับ
ใช่ครับ
อืมเพราะว่ามันเรามีอะไรบางอย่างในตัวเหมือนคุณค่าอะไรบางอย่างในตัวที่ทำให้เราอยู่ต่อไปได้
ที่เราต้องยึดเอาไว้ครับ
เออนะจริงๆหลายคนพูดอย่างนี้เหมือนกันนะว่าไอ้คุณค่าบางอย่างที่อยู่ในตัวบางครั้งอ่ะบางทีเราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร
ใช่ครับ
เนาะบางทีเราไม่สามารถให้คำจำกัดความมันได้ชัดๆว่าเอ๊ะมันคือเงินเนาะมันคือความรู้สึกมีคนชมเหรอคือเราไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่าตอนระหว่างที่เรากำลังแสวงหาอยู่เนี่ย ไม่รู้มันคืออะไรแต่มันมากพอที่ทำให้เราไปต่อได้ในแต่ละวันสู้ไปได้เรื่อยๆเนาะ
อืม อืม
โอเคเยี่ยมเลยครับ